ลีทำไรช่วยอธิบายกับกล้องหน่อย
หนู ทำจรวด จรวด missile อยู่
อืม ทำจรวด missile
จากกล่องกระดาษ
จากกล่องกระดาษด้วย
ไม่ได้จากกระดาษแข็ง
อ๋อแล้วจะทำเป็นลักษณะยังไง
ทำเป็นลักษณะแบบจรวดแล้วก็มีปีก ท้ายปีกตรงกลางแล้วเป็นหัวจรวด
ก็คือแบ่งเป็นจรวดกลาง ลำตัวจรวดหนึ่งอันใช่ไหม
ลำตัวจรวด
เกียน
ปีก หนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้นอ่า
ตัวประคองจรวดหนึ่งชิ้นสองชิ้นแล้วก็ปีกท้าย
อ่า อ่าฮะ
สี่ชิ้นหัวหนึ่งชิ้น
หัวด้วยเหรอ
หัวด้วยสิ
อ่าโอเคโอเคถ้างั้นเดี๋ยวพ่อจะรอดูนะว่าจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน
โอเค
โอเคเอาใจช่วยนะ เต็มที่เต็มที่ลูกจัดไป
เดี๋ยวจะเปิดรูปให้ดูว่ารูปจรวดที่จะทำเป็นยังไง
ไหนมาดูซิอนุญาตให้ใช้ชั่วคราวหน่อยหนึ่งไหนเปิดรูปจรวดให้ดูใน จินตนาการหรือตั้งใจเอาไว้ซิว่ามันจะเป็นแบบไหน
แป๊บนึงนะ
เหตุที่ต้องมาทำจรวดเพราะอะไร
Missile โทมาฮอค เหตุที่ต้องมาทำจรวดเพราะว่า ดูเกินเวลาก็เลยโดนห้ามเล่น36 ชั่วโมงก็เลยมานั่งทำดีกว่า
นะกติกาของเราคืออะไรไหนบอกซิ
คือ มันเพราะว่าหนูดูเกินก็เลยทำให้เรามีข้อตกลงว่า เราจะดูได้แค่2 ชั่วโมงพักครึ่งชั่วโมงแต่หนูดูเกิน2 ชั่วโมงก็เลยต้องโดนห้ามเล่น36 ชั่วโมง
ห้ามดูมือถือห้ามเล่นมือถือห้ามดู YouTube บนทีวี36 ชั่วโมง เนี่ยแล้วก็มีการคำนวณด้วยนะมีแต้มลดโทษแต่ไม่ใช้เพราะแต้มลดโทษยังน้อยอยู่
จรวดโทมาฮอค
<laughs> โอเคเดี๋ยวจะรอดูนะได้ยังไง
จรวดโทมาฮอค ยังไม่ได้เลย
โอ้โห่
นี มันจะคล้ายอย่างนี้แต่หัวมันจะแหลม
ไหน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 
หัวจรวดมันจะแหลม
จะแบบนี้ใช่ไหมตั้งใจแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
เราจะมาลองดูกันว่าพอถึงเวลาแล้วจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนนะจะตัดวิดีโอแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะต่อด้วยวิดีโอที่ตอนทำเสร็จแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ในที่สุดก็สำเร็จแล้วนายโชว์สิ
ตอนนี้หนูเปลี่ยนแผนใหม่
อืม
นี่หนูเปลี่ยนให้มันเป็นสองส่วนแทนที่จะเป็นปีกสี่ปีก
อืม
คือสมมติพอมันยิงออกไปใช่ไหม พอถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันจะปลดสองไอตัวสองชิ้นนี้ออกมันจะปล่อยข้างหลังไป
อ
ข้างหืน้ามันก็จะบินต่อไปได้
ม เหรอก็จะบินต่อไปได้เหรอ
แล้วพอถึงเป้าหมายมันจะดิ่งลง สามารถปรับทิศทางได้ด้วย
อืม อืม
เนี่ยบิน
อืมเจ๋งดีอ่ะ
ว้าว
อืมทำนานไหมเนี่ย
นานตั้งแต่เช้ายันป่านนี้กี่โมงแล้วล่ะ
บ่ายสองแล้วเนี่ย
<laughs> บ่ายสองละ
ทำได้กี่โมงอ่ะ
ตั้งแต่11 โมง
ใช่เหรอไม่ใช่เที่ยงเหรอ
ไม่ ทำตอน11 โมงกว่า
ก็เราลงไปกินข้าวกันขึ้นมาทำใหม่อีกรอบนี้อ่ะ
เราตอนแรกเราก็ทำเริ่มต้นทำไปแล้วไงก็นับไปด้วยไง
อืม ก็เหรอนับแล้วเหรออ่าโอเคโอเคนับก็นับ
โอเค เรียบร้อยแล้ว
อืม โอเค โชว์ผลงานหน่อยแซะ เดี๋ยวทำไงต่อเนี่ยเอาไปทำสีไหมเนี่ย
ก็อาจจะทำฉันไม่รู้เลยสิ
อืมยังไม่รู้เนาะ
ยังไม่รู้
เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะ
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
โอเคโอเค จ้าจ้า จ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย